สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้หมกหน่อไม้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ หมกหน่อไม้กับผักบ่มีค่ะ บ่ได้ไปตลาดเนาะค่ะ มีแต่อั่นมะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกกับอั่นหัวหอมแดงเนาะค่ะ กับกล่องข้าวน้อยคือเก่าล่ะค่ะ ก็ใส่เสื้อพนักงานคือเก่าเนาะค่ะ บ่ได้เปลี่ยน มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ หมกหน่อไม้หมกเองค่ะ กินกับมะระเลยค่ะ มาค่ะ อืม แซ่บ เอา ผักบ่มีมื้อนี้ หมก อั่น หน่อไม้ใส่ อั่น หมูสามชั้นแหมค่ะ อืมค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ
มาชิหายแล้วมันให้ซ้อนมาคันเดียว
อืม
โอ้ยไก่มากินข้าวก็แน่
หา
กะหล่ำแน่ตั้งหัวบักใหญ่
มันให้ซ้อนมาคันเดียว แอมเดี๋ยวว่าแอมจะเอาซ้อน แอม แอม เอาซ้อนมาแน่ซ้อนมีคันเดียว
มาได้หยังกิน
หาให้ซ้อนมาคันเดียว
อันหมกหน่อไม้ มาแม่
โอ้ยกล้องนี่แม่ผู้ใดเอากล้องมาถิ่มผู้ใดเก็บไว้ถ้าใส่ของ
กองหยังวะ
มีหมูสามชั้นค่ะ แดดร้อนร้อนไหมคะ แดดร้อนแรง คำใหญ่ๆเลยค่ะ
ร้านนี้มีเป๊ปซี่ขายบ่วะ
แดดร้อนแรงแสบตาค่ะ ออกร้อนหน้าค่ะ แต่ดีมันยังมีลมอยู่ค่ะ มีลมแหน่ก็พอได้เย็นแหน่ แต่ว่าแดดมันแรงแรงเดะค่ะ อืม หมกหน่อไม้แซ่บแรงค่ะ กินกับหอมแดงก็เข้ากันอยู่เดะค่ะ ดอกผักอีตู่ค่ะ ใส่หลายหลายโลดค่ะ ดอกผักอีตู่ ใบผักอีตู่แหมค่ะ ใส่หลายหลายแฮ่งหอมค่ะ อืม แกะสองหมกเดะนี่ค่ะ เฮ็ดหมกใหญ่อยู่ คำใหญ่ใหญ่ค่ะ สงสัยหิวข้าวแรงค่ะ <chuckles> สองหมกก็สิเบิดเนี่ยค่ะ คุ้ยไปคุ้ยมาก็สิเบิด อืม หน่อไม้มาแต่บ้านไหมค่ะ
สองถุงให้ซ้อนอันเดียว
มีบ่ล่ะบัดห่านี้
ไอ้แกมมันตะโกนให้แอมเอามาแล้วมันเอาอันนี้ใส่มาละลายเบิดเถอะเหรอ
อืม มันคืออิหยัง
มันแถมขนมมาคนละหน่วย
อ๋อ
แล้วแต่มันเดี๋ยวละลายเบิดเป็นน้ำเบิดช็อกโกแลตมันวาเลนไทน์แบบนี้
อ๋อช็อกโกแลต
ยังมาฮ้อนก็ดอกกระเดียเถอะ
เออฮ้อนหลายว่ะ แม่เด้อ
อร่อยไหม น่าอร่อยนะ
อะไรนะอะไรนะ
อร่อย มา มา <chuckles>
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้ ไป
แชมพู
ไปไปซื้อให้ไอ ไอแฟแฟที่ส่งส่งให้อะ
ขยันเนาะ เอาเงินไปไว้ไหนวะ
แฟแกเอง แฟแกเองคงไม่ได้คงคงคงไม่มีเงิน
อืม
<laughs> กูไม่มีเงิน เทศบาลนครก็มาแล้ว
เดี๋ยวเลย
ผู้ป่วยที่บ้านมันรับผู้ใดล่ะ ผู้ป่วยที่บ้าน
โอ้ข่อยเซาอยากฮอดข้าวบัดนี้ข่อยเมื่อยแรงแล้ว
มันฮ้อน
ย่างไปย่างมาก็เมื่อยแล้ว
เนี่ยเอาช้อนมาให้คันเดียวมาเอาตอนแรกก็ให้อันนี้มาอันเดียวโอ้ยสองถุงให้เจ้าโอ้ยหิวตก ให้อันนี้มาละลายเบิดเด้แอม
ก็ไปแคบหมู
กินน้ำเบิดเด้ เอาน้ำแข็งคันหนึ่ง
อืม แกถึงหมกหมกมี
เอาไปแล้ว
เนี่ยมันเติมบ่
แต่หมู
อืมผักมันเป็นไงอืมมันมีเกิน จะใส่น้ำปลาดีบ่วะ เอาพริก
แต่ก็แทบเหมือนกัน
ฮะ
ไปแบบนี้
ใส่ดีว่าน้ำปลาเดี๋ยวเบิ่งมันชิมก่อน
ก้านผักอีตู่ค่ะ
มันจะขายไปแต่
จัก
ข้าวติดมือ
มันเป็นผักกาดเนาะ เออมันเหมือนบ่ใส่ซีอิ๊วเนาะน้ำมันจริงมันต้องใส่ซีอิ๊วเนาะ นี่บ่ใส่เลยเนี่ย
มันก็เป็นแซ่บที่สุด มันตีไปห้องไปใช่ บ่ใส่หยังหรอก
บ่ อืม
แคบหมูบ่เอาสิ
อืมพวกเขา กินข้าวต้มทุกมื้อเลย
หือ
น้องมันได้อยู่เป็นอิ่มแล้ว
เบิดเกลี้ยงเลยค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ แซ่บแรงค่ะมื้อนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ